สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว ดีแม็ก ไฮเลนส์เด้อ นะครับ ตัวนี้ตัวสูงแท้นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้านะครับ อ่าเนี่ยฮะ ตัวท็อปสุดเครื่อง สามพัน นะครับ นะ เครื่องฟิตตัดติดง่ายแล้ว โหดโหดตืดตืดครับคันนี้ ภายในสวยนะครับ รถเดิมๆนะครับ ไม่มีโดนครับผม ได้เดิมได้บางหมดนะฮะนี่ฮะ หมุดเหมิดอะไรสวยมากครับ สีได้เดิมได้สวยฮะนี่ฮะ หมุดเหมิดอยู่ครบหมดครับ ยาง แม็กยางปียี่สิบสองนะครับ แม็กยางปียี่สิบสอง นี่ โช้ค Profender monotube นะโช้ค Profender monotube นะครับ ตัวนี้ชุดละเกือบสองหมื่นนะฮะ ทั้งสี่ต้นนะครับ Profender monotube ทั้งสี่ต้น ฝาเดิมยังอยู่นะครับ แหมฝาเดิมยังอยู่ฮะตอนนี้ใส่ฝาคาร์บอนอยู่ นะ แอร์เย็นครับผม รถมีตู้เครื่องเสียงใต้เบาะนะครับ นะฮะ เครื่องนิ่งๆครับผม แหม ถ้าไม่มีระบายเลยนะครับ นะฮะขับมาความร้อนปกติครับผม ตืดๆครับคันนี้ ภาษีหกหกครับ นะฮะ เติมน้ำมันใช้อย่างเดียวครับคันนี้ เอกสารพร้อมโอนครับผม เอกสารครบครับ รับประกันการโอนนะครับ ซื้อรถกับผมสบายใจได้นะฮะ นี่ฮะ เอรถมีระบบน้ำมันลายครบนะครับ หัวฉีดลายมาครบครับ ตืดๆครับคันนี้ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ตัวท็อปสุด Highlander แท้ ครับ ยังไงสนใจติดต่อได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ